มาวาดภาพประกอบกบนักซิ่งของเราในวันนี้ด้วยเทคนิคดินสอกดกันผลงานวาดภาพประกอบของแบมในวันนี้นะคะ
และ
จะมาในหัวข้อ art toy ติดล้อนั่นเอง และงานนี้จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการขับขี่แบบสนุกๆค่ะ
และ
แบมเลยทำภาพประกอบที่มีชื่อว่าวากิวฮอปปี้จะเป็นการผจญภัยของสองคู่หูอย่างน้องวากิวและรถกบเพื่อนซี้ชื่อฮอปปี้
โอ และดินสอกดที่เราจะใช้วาดภาพประกอบในวันนี้นั่นก็คือดินสอกดอะตอมควอนตัมนั่นเองค่ะ
คือเป็นดินสอกดที่มีราคาหลักสิบแต่คุณภาพระดับกลไกญี่ปุ่นเลยดินสอกดของเขาสามารถทำให้เราวาดเขียนได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีสะดุดและคือผลงานชิ้นนี้ได้
ซึ่ง เลย
inspiration มาจากรถในชีวิตจริงที่แบมใช้ประจำด้วยคือส่วนตัวแบมรู้สึกว่ารถมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว
คือค่ะ
เราก็เลยอยากจะทำให้เห็นว่าผลงานของภาพเนี้ยรถเป็นส่วนหนึ่งกับเรามากแค่ไหน หรือเป็นเพื่อนสนิทของเรามากขนาดไหนนั่นเองเอาล่ะในจุดนี้มีใครสังเกตไหมคะว่าตัวดินสอเนี่ยลงน้ำหนักได้แบบไส้ไม่หดเลย
เอา
และที่สำคัญยังจับสบายคือเป็นดินสอที่สามารถวาดได้แบบไม่ขาดตอนจริง
ด้วย
ๆผลงานกบซิ่งของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนความดีความชอบในวันนี้ต้องขอยกให้กับดินสออะตอมควอนตัมที่มีกลไกคุณภาพจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
และ ซึ่ง อยากลองใช้ดินสอกดวาดภาพสเก็ตที่มีลายเส้นคมชัดแบบนี้ต้องใช้ดินสอกดอะตอมควอนตัมแล้ว